ในตัวอย่างนี้นะคะก็คือต้องการหาผลเฉลยทั่วไปของสมการ ที่กำหนดมานะคะขอตั้งชื่อว่าสมการที่1ก็แล้วกันนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าในที่นี้เป็นไงคะ เราก็จะมี m ที่เป็นฟังก์ชันของ x y เนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่คูณอยู่กับ dx เนี่ยจะเห็นว่า m กับ n ของเราเนี่ยเป็นไงคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่ามันเป็นสมการแม่นตรงไหมนะคะเราก็ตรวจสอบก่อน ทีนี้เดี๋ยววิธีตรวจสอบทำยังไงล่ะเราก็เป็นไงคะหาอนุพันธ์ย่อยของ m เทียบ y นะคะซึ่งในที่นี้พอดิฟ m เทียบ y เราได้เท่าไหร่คะก็ 3x กำลัง2บวก e กำลัง y ใช่ไหมคะแล้วเราก็หาอนุพันธ์ย่อยของ n เทียบ x นะคะซึ่งก็จะได้มีค่าเท่ากันเลยนะคะนั่นก็หมายความว่าสมการ1ของเราเนี่ยเป็นไงคะ เป็นสมการแม่นตรงนะคะหรือ exact equation นะคะ พอเป็นสมการแม่นตรง แปลว่าหานะคะ f นะคะที่เป็นฟังก์ชันของ x y นะคะ ซึ่งอะไรคะ ซึ่งอนุพันธ์ย่อย ของ f นะคะ เทียบ x ได้เท่ากับ m นะคะ และอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y เนี่ยเท่ากับ n พอดีนะคะ อันนี้เราอยากหานะคะ เอาละค่ะ วิธีการ เราก็เป็นไงคะ อนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x ของเรา ก็หน้าตาเป็น m m ของเราก็คือ 3x กำลัง 2y บวก e กำลัง y อันนี้ขอเรียกว่า สมการ 2 ก็แล้วกัน เมื่อกี้เรามีสมการ 1 ไปแล้วนะคะ แล้วก็อนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y นะคะ ได้มีค่าเท่ากับ n n ของเราก็คือตัวนี้นะคะ ก็ x กำลัง 3 บวก x e กำลัง y แล้วก็ลบด้วย 2y ขอเรียกว่าสมการ 3 ก็แล้วกัน ทีนี้จะเห็นว่าจุดประสงค์เนี่ยเราอยากได้ f ใหญ่ x y เพราะว่าคำตอบหรือผลเฉลยของสมการแม่นตรงของเราเนี่ยก็คือ f ใหญ่ x y เท่ากับ c นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารู้อนุพันธ์ย่อยของ f ใหญ่ เดี๋ยวเราก็หา f ได้นะคะเราก็จากเป็นไงคะ สมการ 2 เราก็หาปริพันธ์หรืออินทิเกรตนะคะ เทียบกับ x โดย คิดอะไรคะ y เป็น ค่าคงตัวนะคะหรือค่าคงที่ เราก็จะได้นะคะจากสมการ2นะคะซ้ายมือเราก็ได้ f เป็นฟังก์ชันของ x y นะคะส่วนขวามืออินทิเกรตเทียบกับ x ใช่ไหมคะเราก็ได้ x อินทิเกรตเฉพาะ x กำลัง2ตัวเดียวก็ได้ x กำลัง3ส่วน3ตัดกันไปนะคะ y ค่าคงที่ บวกด้วยเป็นไงคะ ตรงนี้เราก็อินทิเกรต e กำลัง y ก็ค่าคงที่ใช่ไหมคะเราก็ได้ e กำลัง y คูณกับ x แล้วอย่าลืมบวกด้วยอะไรคะ ค่าคงที่หรือค่าคงตัวเพราะฉะนั้นแต่เราคิด y เป็นค่าคงตัวเราก็บวกด้วย g ที่เป็นฟังก์ชันของ y นะคะเอาละค่ะอันนี้ขอเรียกว่าสมการ4ก็แล้วกัน เสร็จแล้ว f ที่หาได้มันสอดคล้องแค่สมการ2อย่างเดียวยังไม่ได้สอดคล้องสมการ3เพราะฉะนั้นเดี๋ยว f ที่ได้มาเสร็จเนี่ยยังติดค่าอะไรอยู่คะ gy เดี๋ยวเราจะหาค่าโดยผ่านสมการ3นะคะเอาละค่ะ เราก็จากสมการ4นะคะเราก็หา อนุพันธ์ย่อย โปรดสังเกตพอบอกว่าอนุพันธ์ย่อยก็แปลว่าเป็นไงคะ ถ้าเราหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y นะคะก็แปลว่าเราคิด x เป็นค่าคงตัวนะคะเราก็ได้ด้านซ้ายก็อนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y มีค่าเท่ากับอันนี้ก็ x กำลัง3บวกด้วยอะไรคะขอเขียน x ไว้ข้างหน้านะคะe กำลัง y ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกด้วยพอหาอนุพันธ์ย่อยของตัวนี้เป็นไงแต่ว่า g เป็นฟังก์ชันของตัวแปรเดียวมันก็คือได้เป็นอนุพันธ์ธรรมดานะคะก็ได้เป็น g prime y นะคะขอเรียกอันนี้ว่าสมการ5ก็แล้วกัน ทีนี้จะเห็นว่า ด้านซ้ายของสมการ5กับด้านซ้ายของสมการ3นี่เป็นไงคะ มีค่าเท่ากันเราก็เลยเอาด้านขวามา เท่ากันนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าเป็นไงคะสมการ3กับสมการ5เนี่ยมีด้านซ้ายเหมือนกันนะคะ เราก็เลยจับสมการ3กับ5ด้านขวานี่มาเท่ากันนะคะเราก็ได้ค่ะ จากเป็นไงคะ เดี๋ยวให้เห็นสมการ3ไว้นะคะสมการ5ไว้ จากสมการ เป็นไงคะ3และ5นะคะ เราก็จะได้เป็นไงคะ ด้านขวาลอกมาเลยนะก็ x กำลัง3นะคะ บวกด้วย x e กำลัง y แล้วก็ลบด้วย 2y นะคะนี่คือด้านขวาของสมการ3แล้วเราก็ลอกด้านขวาของสมการ5มา ก็เท่ากับ x กำลัง3บวกด้วย x e กำลัง y แล้วก็บวกด้วย g พราม y นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวแผ่นนี้ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเป็นไงล่ะ เราก็จะเห็นว่า เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกัน x กำลัง3อันนี้ x e กำลัง y เหมือนกันก็ได้ว่า g พราม y ของเราเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกคือลบ 2y เพราะฉะนั้น gy ของเราอย่างเดียวก็มีค่าเป็นอะไรคะ ลบ อินทิเกรตตัวนี้ใช่ไหมคะก็ y กำลัง2ส่วน2ตัดกันไปแล้วก็บวกด้วยค่าคงตัวขอเรียก c1 ก็แล้วกันนะคะก็จากสมการ4นะคะ ขอโชว์สมการ4นิดหนึ่งนะคะ ก็จากสมการ4เมื่อกี้ของเรา จากสมการ4ของเราเราก็แทนค่า gy ลงไปตรงนี้นะคะ จาก4เราก็ได้เป็นไงคะ f x y ของเราที่อยากได้มันคือ x กำลัง 3y แล้วบวกด้วย e กำลัง y นะคะ คูณอยู่กับ x นะคะแล้วก็ลบด้วยอันนี้คือ gy ของเราใช่ไหม y กำลัง2บวกด้วย c1 ค่ะ ผลเฉลยที่อยากได้ นะคะก็คือ มันคืออะไรคะ f x y เท่ากับ c ใช่ไหมคะเอาละเราก็ย้ายข้างหรือเรียกรวมไปเลยนะคะ c 1แล้วก็ตัดทิ้งไป เราก็เลยได้หน้าตาเป็น x กำลัง 3y บวกด้วยเขียนเรียงตัวแปรนิดนึงนะคะ x e กำลัง y ลบด้วย y กำลัง2แล้วเท่ากับ c ค่ะก็เป็นคำตอบที่อยากได้ แต่ว่าจะเห็นว่าเป็นไงคะวิธีนี้มันจะยาวใช่ไหมคะบางคนไม่ชอบเราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะขอเรียกอันนี้วิธีที่2นะก็คือวิธี จัดกลุ่มนะคะ ทีนี้วิธีนี้มันต้องผ่านการตรวจสอบมาก่อนนะคะว่าสมการที่ให้มาเนี่ยเป็นสมการแม่นตรง มาดูนะคะสมมุติว่าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าสมการที่ให้มาเป็นสมการแม่นตรงนะคะ เราก็เป็นไงคะก่อนอื่นสมการที่ให้มาเดี๋ยวเราจะจัดกลุ่มใหม่นะคะเราก็ขอ เอา dx คูณเข้ามานะคะเราก็เป็น 3x กำลัง 2y แล้วก็ dx นะคะแล้วก็บวกด้วย e กำลัง y นะคะแล้วก็ dx แล้วก็บวกด้วย x กำลัง 3นะคะแล้วก็ dy แล้วก็บวกด้วย x e กำลัง y แล้วก็ dy แล้วก็ลบด้วย 2y แล้วก็ dy แล้วก็เท่ากับ0นะคะ เอาละค่ะในวิธีนี้บอกแล้วว่าจัดกลุ่มแต่ว่าเราต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าสมการนี้เป็นสมการแม่นตรงนะคะ เราก็จัดกลุ่มประเภทเอา dx มาตัวหนึ่งแล้วก็เอา dy มาตัวหนึ่งอย่างเช่นกลุ่มแรกนะคะ เทอม 3x กำลัง 2y dx เราก็ดูหน้าตาของ dy ที่หน้าตาคล้ายๆกับตัวนี้เพราะนั้นก็มีให้เลือก3ตัวอะไรที่หน้าตาคล้ายๆอันนี้ล่ะก็น่าจะเป็นเทอมแรกนะคะก็คือ x กำลัง3นะคะแล้วก็ dy เราก็เอามาไว้กลุ่มเดียวกันนะคะ แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ e กำลัง y dx มันน่าจะเป็นไงคะ อยู่กลุ่มเดียวกับตัวนี้ใช่ไหมคะเพราะหน้าตามันคล้ายกัน ก็บวกด้วย x e กำลัง y แล้วก็ dy นะคะส่วนตัวสุดท้ายไม่มีกลุ่ม เราก็เอาไว้เดี่ยวๆอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะเสร็จแล้วทีนี้ปัญหาของเราเนี่ยเราก็ต้องมานึกว่าไอ้กลุ่มแรกเนี่ยมันคือ ค่าเชิงอนุพันธ์ของใครหรือ differential ของใครนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คิดง่ายๆ dx ดูที่ y dy ดูที่ x นะคะอ้าว dx เราดูที่ y อ๋อมันก็น่าจะเป็น y ใช่ไหมคะ dy ดูที่ x มันก็น่าจะเป็น x กำลัง3อ่ะลองดูซิ differential ของ x กำลัง 3y เราก็ได้เป็นอะไรคะ differential ของผลคูณใช่ไหมคะก็เป็น 3x กำลัง 2y dx บวกด้วยอะไรคะ x กำลัง3 dy พอดีเลยนะคะในทำนองเดียวกันกลุ่มที่2เราก็เหมือนเดิมค่ะ dx ดูที่ y เราก็ได้ e กำลัง y dy ดูที่ x เราก็ได้ x นะคะอันนี้คือ คิดง่ายๆนะคะจะได้ไม่สับสนส่วนตัวสุดท้ายจะเห็นว่ามีแต่ y อยู่กับ dy ใช่ไหมคะเราก็มันคือ d ของอะไรล่ะd ของ y กำลังสองใช่ไหม d ของ y กำลังสองมันได้อะไรคะ 2y dy พอดีเลยนะคะแล้วก็เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการอินทิเกรตตลอดสมการนี้นะคะเราก็ได้ว่าเป็นไงคะผลเฉลยของเราก็คือ x กำลัง 3y แล้วก็บวกด้วยอะไรคะ x e กำลัง y แล้วก็ลบด้วย y กำลัง2อินทิเกรต0เราก็ได้ค่าคงตัว c นะคะ จะเห็นว่าวิธีที่2นี่เป็นไงคะสั้นกว่าวิธีแรกมากเลยนะคะสะดวกรวดเร็วสำหรับคนที่คล่องเรื่องอะไรคะค่าเชิงอนุพันธ์แล้วจะเห็นว่าคำตอบของทั้งสองวิธีนี้มันเท่ากันก็แล้วแต่นะคะเราก็เลือกเอาละกัน